สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คลื่นกระทบฝั่ง วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวคดีดังที่เคยเกิดขึ้น ให้ทุกคนได้ฟังกันใหม่นะครับ วันที่ 30 มีนาคมปี 2019 ช่วงเวลาประมาณบ่าย 3:26 นาทีมีชายคนหนึ่งเป็นญาติของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ โทรแจ้ง 911 ว่ามีเหตุการณ์ยิงกันเกิดขึ้น โดยขอให้เจ้าหน้าที่มาที่เกิดเหตุโดยด่วน สถานที่เกิดเหตุอยู่แถวๆถนนเวสต์เวอร์จิเนียสตรีทในเมืองไบรอัน รัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกา พอพวกเขาไปถึง เจ้าหน้าที่คนอื่นๆได้เดินสำรวจสถานที่โดยรอบ ส่วนอีกนายหนึ่งก็เดินเข้าไปหาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บในรถ ซึ่งกำลังถูกห้ามเลือดไว้จากพี่ชายของเขาอีกที ตอนนั้นตำรวจได้เร่งให้รถพยาบาลมาสมทบภายหลัง ระหว่างนั้นตำรวจได้ถามถึงคนที่ยิงว่าอยู่ไหน พี่ชายของเหยื่อได้อธิบายรูปลักษณ์ภายนอกว่าเป็นอย่างไรครับ โดยบอกว่าเป็นคนผิวขาว ผมบลอนด์สั้น ใส่เสื้อสีดำ และใส่ผ้าพันคอสีน้ำเงินปิดหน้าไว้ อายุน่าจะราวๆ 25-30 ปี ตำรวจได้ขอให้เขาเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟัง เขาบอกว่าน้องชายของเขาเพิ่งขับรถมาจอดไว้ไม่นานนี้เอง จากนั้นเขาก็เห็นคนร้ายยิงใส่น้องเขาไป แต่ด้วยความที่เขาไม่มีอาวุธ เขาจึงได้แต่รอให้คนร้ายหลบหนีไปก่อน จากนั้นจึงรีบออกมาห้ามเลือดไว้ ญาติของเขาอีกคนหนึ่งได้วิ่งตามคนร้ายไป แต่ตัวเขาเองไม่เห็นหน้าคนร้าย และไม่รู้ด้วยว่าเป็นใคร ต่อมาตำรวจได้ถามว่าน้องชายของเขาชื่ออะไร เขาบอกว่าชื่อ Jose Pina อายุ 23 ปี คือจากข้อมูลเบื้องต้น โคเซ่เป็นคนที่น่าเชื่อถือคนหนึ่ง พูดคำไหนคำนั้น เป็นคนที่รักครอบครัว โดยเฉพาะแม่ของเขาครับ เพราะพ่อของเขาจากไปตั้งแต่เขายังเล็ก ทุกครั้งที่เวลาเขาไปเยี่ยมแม่ที่บ้าน หรือทุกครั้งที่กลับมาจากที่ทำงาน เขามักจะไปหาแม่เสมอทุกๆวัน และถามไถ่กันตามปกติ นอกจากนี้เขามักจะถามแม่เสมอว่า อยากได้อะไรไหม มีกับข้าวอะไรที่อยากกินบ้างหรือเปล่า มีเงินใช้พอหรือไม่เป็นต้นครับ เขาเป็นคนที่คอยดูแล take care คนอื่นดีเสมอ กับพี่ชายของเขาเองก็ด้วย และพี่สาวของเขาอีกครับ ความฝันสูงสุดของโคเซ่คือ เขาอยากมีครอบครัวที่อบอุ่น มีลูก มีภรรยาที่เขารัก แต่แน่นอนว่าณตอนนั้นเขายังไม่มีแฟนเป็นตัวเป็นตน ซึ่งเขาเองก็ไม่ได้เร่งรีบอะไร ถ้ามันใช่ สักวันคงได้เจอ วกกลับไปที่สถานการณ์ปัจจุบัน ตำรวจที่อยู่พูดคุยกับพี่ชายของโคเซ่ได้เดินวนไปอีกฝั่งหนึ่งของรถ และเขาเห็นกับคราบเลือดที่กระเด็นไปทางฝั่งคนนั่งค่อนข้างเยอะเลยครับ เขาพยายามจะหาดูหลักฐานเบื้องต้น แต่ยังไม่เห็นอะไรเป็นพิเศษ พอรถพยาบาลมาถึง พวกเขาได้เร่งไปช่วยโคเซ่ที่กำลังหมดสติ ในขณะเดียวกัน โคเซ่ที่อยู่ในสภาพที่ใครก็ไม่อยากให้เกิด แม่ของเขาก็เดินมาดูด้วยเช่นกันครับ เธอเอาแต่ร้องไห้ไม่หยุด เจ้าหน้าที่ก็พยายามช่วยเหลือเขาอย่างเต็มที่ ตำรวจได้ถามแม่ของเขาต่อด้วยครับว่า แม่พอจะรู้ไหมว่าใครอาจจะทำเรื่องแบบนี้ได้ แต่แม่ก็บอกว่าเธอไม่รู้จริงๆ ส่วนพี่ชายของโคเซ่เอง ไม่รู้ด้วยว่านี่มันเกี่ยวกับอะไรกันแน่ สิ่งที่พี่ชายทราบอีกอย่างหนึ่งคือ โคเซ่บอกกับเขาว่าคนร้ายได้วิ่งหนีอ้อมกำแพงนี้ไป และญาติอีกคนหนึ่งได้วิ่งตามไป ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้รีบนำตัวโคเซ่ส่งโรงพยาบาล แต่ก็ไม่ทันซะแล้วครับ เขาได้เสียชีวิตระหว่างทางไป ซึ่งอีกไม่ถึง1อาทิตย์ มันก็จะเป็นวันเกิดของเขาแล้วด้วยครับ พอเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข่าวการเสียชีวิตของโคเซ่ ทุกๆคนในครอบครัวต่างร้องไห้กันไม่หยุดครับ โดยเฉพาะแม่ของเขา ทุกคนเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก ความรู้สึกมันเกินกว่าจะอธิบายเป็นคำพูดได้ พวกเขาพูดอะไรไม่ออก หน่วยพิสูจน์หลักฐานที่กำลังอยู่ในที่เกิดเหตุ ได้เห็นกับเต็นท์ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากรถของโคเซ่มากนัก จึงได้เดินเข้าไปดูข้างใน เผื่อว่าจะพบอะไรที่สามารถเชื่อมโยงไปถึงอะไรบางอย่างได้ สิ่งที่พวกเขาเห็นส่วนมากก็จะเป็นพวกข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ เช่นหูฟัง แผ่นดีวีดี เก้าอี้ และอื่นๆ นอกจากนี้พวกเขายังได้พบกับใบกัญชาในนั้นอีกด้วยครับ แต่ณตอนนั้นพวกเขาไม่ค่อยให้ความสนใจเรื่องนี้สักเท่าไหร่ จากนั้นตำรวจค่อยๆเรียบเรียงสิ่งที่พี่ชายของโคเซ่เล่าให้ฟังช่วงแรก ว่าคนร้ายใช้ปืนยิงเข้าไปข้างในรถ แต่พอมองลงไปที่พื้นดีๆ มันก็จะมีปลอกกระสุนปืนตกอยู่ครับ ซึ่งพวกเขาไม่เห็นในตอนแรก เพราะตอนนั้นพวกเขาคำนึงถึงความปลอดภัยของเหยื่อเป็นอันดับแรก ตำรวจจึงได้เก็บปลอกกระสุนนี้ไว้เป็นหลักฐานต่อไป พร้อมกับใบกัญชาที่ถูกพบด้วยตำรวจหลังจากที่รู้ว่าคนร้ายวิ่งหนีไปทางไหน พวกเขายังไม่ตัดใจเชื่อ 100% นะครับ เพราะทางที่คนร้ายอาจจะหนีไปได้นั้นมันมีมากมายเหลือเกิน สิ่งที่พวกเขากำลังวิเคราะห์กันอยู่คือ ทางไหนที่หนีได้เร็วที่สุด และง่ายที่สุดโดยไม่ต้องใช้รถยนต์ แต่เป็นการวิ่งแทนเพื่อออกจากพื้นที่ให้เร็วที่สุด ต่อมาพวกเขาได้นำสุนัขตำรวจที่เชี่ยวชาญด้านการติดตาม หรือสะกดรอยมาช่วยอีกแรง หลังจากที่ใช้สุนัขตำรวจสะกดรอยตามกลิ่นไปเรื่อยๆ มันก็จะไปอยู่แถวๆพุ่มไม้แห่งหนึ่งครับ ส่วนหนึ่งพวกเขาพยายามคิดกันว่า ถ้าพวกเขาเป็นคนร้าย พวกเขาจะวิ่งหนีไปทางไหนได้บ้าง และพวกเขาได้เดินต่อไปตรงรางรถไฟครับ และทันใดนั้น สุนัขตำรวจก็ได้พบกับอะไรบางอย่าง มันคือรองเท้าแตะข้างหนึ่งที่มีคนทำตกไว้ จริงๆแล้วมันสามารถเป็นของใครก็ได้ครับ บางคนอาจจะทำตกไว้ หรือมีใครทำหล่นมาจากรถไฟก็เป็นได้ แต่อย่างน้อยนี่ก็ถือเป็นหลักฐานอย่างหนึ่งที่สามารถนำไปตรวจ DNA ต่อได้ พอได้ทำการตรวจสอบหลักฐานที่เกิดเหตุหมดแล้ว พวกเขาได้กระจายกำลังไปสอบถามผู้คนในละแวกนั้นทุกบ้านครับ เผื่อว่าใครจะได้ยินหรือเห็นอะไรที่ผิดปกติไปจากเดิมหรือไม่ แต่หลายๆคนไม่ได้เห็นหรือได้ยินอะไรเลยครับ คาดว่าส่วนใหญ่น่าจะไม่ได้อยู่บ้านกันในช่วงเวลาที่เกิดเหตุ นอกจากนี้กล้องวงจรปิดที่อยู่ตามถนนดันมาเสียอีกครับ มันเลยทำให้การตามหาเบาะแสของคนร้ายไม่มีอะไรคืบหน้าเลย ตำรวจสงสัยเหมือนกันครับว่าญาติของโคเซ่ที่บอกว่าวิ่งไล่ตามคนร้ายไป จริงๆแล้วจะเป็นผู้ต้องสงสัยที่กำลังตามหาอยู่หรือไม่ จากนั้นตำรวจได้โทรให้เขามาให้ปากคำที่โรงพัก ซึ่งเขาเองก็ยอมให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เขาเล่าว่าตอนนั้นเขากับโคเซ่กำลังพูดคุยกันอยู่ปกติ เขายืนคุยจากด้านนอกของรถ ส่วนโคเซ่ก็นั่งอยู่ในรถ อยู่ดีๆก็มีชายคนหนึ่งใส่ผ้าพันคอปิดบังใบหน้า แล้วค่อยๆเดินมาหาเขาแล้วผลักเขาออกจากรถไป คนร้ายเรียกเงินจำนวนหนึ่งจากเขา ซึ่งเขาเองไม่มีเงินอะไรติดตัวเยอะ แต่ด้วยความที่คนร้ายถือปืนจี้อยู่ เขาจึงได้โยนกระเป๋าตังค์ให้คนร้ายไป จากนั้นคนร้ายให้เขาก้มลงไปที่พื้น อย่าขยับ และหันไปเห็นโคเซ่พอดี จึงได้เรียกเงินจากโคเซ่เช่นกัน แต่โคเซ่ไม่ให้ จากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นทันที เขาตกใจมากตอนนั้น จึงได้เรียกพี่ชายของโคเซ่มาช่วย ส่วนเขาเองได้โทรหา 911 ก่อน แล้ววิ่งตามคนร้ายไปทีหลัง เขาเล่าต่ออีกว่าคนร้ายวิ่งอ้อมไปที่กำแพงไม้ แล้วออกไปทางรางรถไฟอีกที แต่พอเขาไปถึงเขาก็ไม่เห็นคนร้ายแล้ว ไม่รู้ว่าหลบหนีไปทางไหน เขาจึงได้แจ้งกับทางครอบครัวของโคเซ่ให้ทราบ ก่อนที่เขาจะไปทำธุระที่อื่นต่อ เขาให้เหตุผลว่าที่เขาไม่กลับไปหาโคเซ่ เพราะเขาคิดว่าโคเซ่คงไม่เป็นอะไรมากนัก จนมารู้ทีหลังว่าโคเซ่เสียชีวิตไป เขาเองก็เสียใจเหมือนกัน โดยรวมแล้วข้อมูลที่ญาติคนนี้ให้มา เขาฟังดูไม่น่าจะใช่คนที่ก่อเหตุ แถมยังได้อธิบายถึงเส้นทางการหนีของคนร้าย ได้ตรงกับพี่ชายของโคเซ่พอดี นอกจากนี้เขายังได้อธิบายรูปลักษณ์ภายนอกว่าเป็นคนผิวขาว ผอมแบบกลางๆไม่ได้มีพุงเยอะจนเกินไป เสื้อผ้าสีดำ กางเกงสีน้ำตาล อะไรประมาณนี้ครับ ตำรวจถามต่อว่าเหตุผลของการก่อเหตุในครั้งนี้มันเกิดจากอะไรได้บ้าง ตัวเขาเองยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ครับ แต่เท่าที่รู้คือโคเซ่กับเพื่อนของเขาอีกกลุ่มหนึ่ง พวกเขามีธุรกิจซื้อขายยาเสพติดกันอยู่ เขาคิดว่ามันอาจจะเป็นเหตุผลนี้หรือเปล่า ไม่เพียงแค่นั้น เขาจำได้ว่าวิธีการพูดของโคเซ่กับคนร้ายเหมือนจะรู้จักกันมาก่อน แต่เขาเองไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ ในเวลาต่อมาตำรวจได้ตัดชื่อเขาออกจากผู้ต้องสงสัยไปครับ และได้โฟกัสไปที่ลักษณะของคนร้ายแทนแล้ว ว่าจะต้องสงสัยผู้ชายที่เป็นผิวขาว ผมบลอนด์สั้น ไม่ผอมมากจนเกินไป และไม่อ้วนจนเกินไป แต่ตามที่ญาติของโคเซ่ได้เล่าให้ฟัง มันเป็นเหมือนกับการปล้นชิงทรัพย์ซะมากกว่า แต่มันต้องมีอะไรมากกว่านี้แน่นอน เพราะมันมีคนเสียชีวิต คนร้ายอาจจะเป็นลูกค้าก็ได้ ซึ่งต้องเร่งหาข้อมูลให้ได้โดยเร็วที่สุด จากนั้นตำรวจได้เชิญให้ทุกๆคนในครอบครัวของโคเซ่มาที่โรงพักเพื่อสอบปากคำเป็นรายบุคคล เผื่อว่ามีใครทำตัวผิดปกติ หรือมีอะไรปิดบังอยู่ แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครมีอะไรน่าสงสัยเลยครับ ส่วนพี่สาวของโคเซ่เองก็เป็นคนที่พยายามจะให้ข้อมูลกับตำรวจให้ได้มากที่สุด คือเธอเริ่มจดทุกสิ่งทุกอย่างตามที่เธอได้ยิน หรือได้เห็นมา จริงๆแล้วเธออาศัยอยู่อีกเมืองหนึ่ง ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ใกล้ๆกับที่เกิดเหตุ และมันก็จะมีชื่อคนหนึ่งที่เธอได้มาจากคนที่เธอไปคุยด้วย นั่นก็คือจอห์นนี่ครับ ความน่าเชื่อถือจากคนที่ให้ข้อมูลเธอไปจะมากน้อยแค่ไหน ตำรวจไม่สามารถปฏิเสธได้ครับ และพวกเขาต้องไปตามหาคนคนนี้ให้เจอ และสอบถามด้วยตัวเองว่าจะใช่ผู้ต้องสงสัยจริงๆหรือเปล่า เพราะได้ยินมาว่าเขาเป็นคนผิวขาว ผมบลอนด์สั้น สืบไปสืบมาจนได้รู้ที่อยู่ของจอห์นนี่มาครับ จากนั้นตำรวจได้เดินทางไปหาเขาที่บ้านทันที สิ่งที่น่าแปลกใจคือที่อยู่ของจอห์นนี่อยู่ห่างจากแถวบ้านของโคเซ่ไม่ถึง 8 กิโลเมตรเลยครับ หลังจากที่ได้มีการพูดคุยและพบเห็นกับจอห์นนี่ตัวเป็นๆแล้ว ทางตำรวจเองบอกได้เลยว่า ถ้าเป็นคนร้ายเขาคงไม่สามารถทานอาหารภายในคืนเดียว แล้วน้ำหนักเพิ่มได้ขนาดนี้แน่นอน นอกจากนี้จอห์นนี่ยังมีพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กๆ ภรรยาของเขา น้องสาว และเพื่อนครับ คือถือได้ว่าหลายคนมากๆ ซึ่งตอนนี้ทำให้จอห์นนี่ไม่ใช่คนที่ตำรวจตามหาแล้ว ต่อมาตำรวจได้ตัดสินใจไปหาพี่ชายของโคเซ่ที่บ้าน เพื่อสอบถามอะไรบางอย่างเพิ่มเติมครับ เพราะคนเราอย่างที่ทราบกันดีว่า เวลามีเหตุการณ์ที่ช็อกสะเทือนใจ ความทรงจำบางอย่างมันอาจจะเลือนหายไปได้บ้าง และตำรวจอยากจะทราบว่าเขามีข้อมูลอื่นอีกไหมที่ยังไม่ได้บอก หรือลืมพูดกับพวกเขาไปในวันที่ให้ปากคำที่โรงพักวันก่อน เขาบอกว่าหลังจากที่เขากลับมาจากที่โรงพัก เขาได้เดินไปถามผู้คนแถวๆนี้ด้วยเหมือนกัน จากคนที่เล่าให้ฟังบอกว่าเห็นผู้ชายผิวขาวคนหนึ่งผมสั้นด้วย รีบเดินไปที่รถคันสีขาวคันหนึ่งแต่ไม่ทราบว่าเป็นยี่ห้ออะไรตำรวจได้ยินแบบนี้บอกได้เลยครับว่ามันเป็นข่าวใหญ่จริงๆสำหรับพวกเขา เพราะหลังจากที่ได้ตามเรื่องนี้มาเรื่อยๆมันไม่มีทางอื่นให้ตำรวจสืบหาได้เลยจนมาได้ยินเบาะแสที่สำคัญนี้พวกเขาเริ่มมีความหวังในการตามหาคนร้ายมากขึ้นเพราะถ้าตำรวจสามารถตามหารถคันนี้ได้พวกเขาก็จะรู้แล้วว่าใครคือเจ้าของรถคันนี้และมันน่าจะเป็นคนคนเดียวกันกับผู้ต้องสงสัยต่อมาไม่นานครับมีช่างไม้คนหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่ได้ติดต่อหาตำรวจว่าเขามีข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้นกับโคเซ่ตำรวจจึงได้นัดเจอกับคนคนนี้ทันทีในที่ทำงานของเขาเขาได้เล่าเหตุการณ์ในวันนั้นว่ามันเป็นช่วงเวลาประมาณบ่าย 2ถึงบ่าย 3เขากำลังจะเดินเข้าบ้านและเห็นว่ามีรถคันหนึ่งมาจอดทิ้งไว้เฉยๆแถวที่เกิดเหตุเป็นรถคันสีขาวแต่เขาไม่แน่ใจว่าเป็นยี่ห้ออะไรเขาไม่ได้สนใจอะไรมากนักในตอนนั้นเพราะเขามัวแต่คิดที่จะกลับเข้าไปในบ้านเพื่อเปิดหนังดูแต่เขาจำได้ว่ามันมีสติกเกอร์อะไรสักอย่างติดไว้ที่กระจกหลังรถตำรวจเองหลังจากที่ได้รับข้อมูลนี้มาพวกเขาได้ติดต่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเริ่มตรวจเช็คหารถคันสีขาวบวกกับรถที่มีสติกเกอร์ติดที่กระจกหลังรถเพราะเชื่อว่ามันมีไม่เยอะและน่าจะทำให้การตามหาเบาะแสมันค่อยๆแคบลงไปด้วยพวกเขาใช้เวลาไม่ถึง1วันครับก็สามารถหาเจ้าของรถเจอแล้วโดยรถคันนี้มีเจ้าของเป็นผู้หญิงซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่เกิดเหตุมากนักประมาณ10กิโลได้ตำรวจที่เฝ้าตรวจตราจราจรผ่าน CCTV เห็นว่ารถสีขาวคันนี้ได้เคลื่อนไหวไปที่ไหนสักแห่งพวกเขาได้เร่งนำเจ้าหน้าที่ไปยังบริเวณดังกล่าวและให้รถคันนี้หยุดเพื่อสอบถามข้อมูลแต่คนที่อยู่ในรถดันเป็นผู้ชาย2คนซะงั้นครับผิดกับข้อมูลที่ถูกส่งมาในตอนแรกว่าเป็นผู้หญิงตำรวจตอนนั้นได้ถามไปตามปกติว่าคนที่อยู่ในรถมีความสัมพันธ์เป็นอะไรกันคนที่ขับรถบอกว่าพวกเขาเป็นพ่อลูกกันจากนั้นตำรวจได้ให้ทั้งสองคนออกมาจากรถครับต่อมาตำรวจนายหนึ่งได้พาผู้ชายผู้เป็นพ่อแยกออกมาคุยก่อนและถามว่าจะไปไหนกันเขาบอกว่ามีงานทาสีที่ต้องไปทำอีกที่หนึ่งแค่นั้นตำรวจถามต่อว่าแล้วรถคันนี้เป็นของใครเขาบอกว่าเป็นรถของลูกสะใภ้เขาเองและได้ยืมขับออกไปทำงานก่อนในขณะเดียวกันชายอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกได้เปิดเผยตัวว่าเขาชื่อแคมรอน ครัมรีอายุ 30 ปีตำรวจจึงได้ขอค้นภายในรถว่ามีของอะไรผิดปกติหรือไม่ซึ่งมันมีปืนไรเฟิลอยู่ด้านหลังของรถและมีมีดอยู่ในนั้นด้วยครับตำรวจได้เปิดเผยว่าช่วงที่ไปหยุดรถของแคมรอนตอนนั้นพวกเขาทั้งหมดคิดไว้แล้วว่าแคมรอนคนนี้นี่แหละดูเข้ากับข้อมูลที่ได้มาจริงๆและมีความเป็นไปได้ว่าต้องเป็นเขาแน่ๆแต่เพื่อให้แน่ใจมากขึ้นกว่าเดิมตำรวจได้ขอให้แคมรอนเปิดแขนเสื้อขึ้นแต่เขาไม่ยอมครับเขาบอกว่าเขาไม่จำเป็นต้องโชว์อะไรเขาไม่ได้ทำอะไรผิดสิ่งที่ตำรวจพยายามจะดูคือมันจะมีรอยขีดข่วนของกิ่งไม้หรือไม่เพราะช่วงที่ผู้ต้องสงสัยหลบหนีไป เส้นทางมันมีแต่ต้นไม้ กิ่งไม้พุ่มหญ้าเต็มไปหมด แล้วด้วยความที่คนร้ายรีบ แถมยังใส่เสื้อแขนสั้น มันต้องมีรอยอะไรสักอย่างที่แขนแน่ๆ ไม่เพียงแค่นั้นจำเรื่องของสติกเกอร์ได้ใช่ไหมครับ มันมีสติกเกอร์แปะอยู่ที่กระจกด้านหลังจริงๆ เขียนว่า Baby on board หลังจากที่มีการสอบถามอะไรกันเสร็จ ตำรวจได้ยึดรถคันนี้ไปตรวจสอบเพื่อหาหลักฐานต่อไป ส่วนแคมรอนและพ่อของเขาได้ถูกเชิญไปให้ปากคำที่โรงพัก หลังจากที่ไปตรวจสอบที่บ้านของพวกเขาก่อนครับ เจ้าหน้าที่ได้พากันไปที่บ้านของพ่อแคมรอน เพื่อหาข้อมูลให้ได้ว่าแคมรอนมีอะไรอย่างอื่นที่ปิดบังอีกหรือไม่ ถ้าเขาบริสุทธิ์ใจจริง ๆ มันคงไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ซึ่งพ่อของแคมรอนเอง แม้ว่าจะเชื่อว่าลูกของตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิด แต่เขาก็ไม่ได้ยอมให้ตำรวจเข้าไปด้านในครับ ตำรวจจึงได้แต่ยืนรอนอกบ้าน จนกว่าหมายค้นจะถูกอนุมัติ ไม่ถึง 2 ชั่วโมงครับ หมายค้นได้ถูกอนุมัติออกมา ซึ่งพวกเขาสามารถเข้าไปในบ้านและหลังบ้านได้ตามปกติ พอตำรวจเข้าไปในบ้าน พวกเขาได้พบกับสิ่งของบางอย่างที่สะดุดตานิดนึงครับ มันจะมีกระเป๋าของเขา 2-3 ใบ ที่เต็มไปด้วยอาหาร ปืน สิ่งอื่นๆที่ทำให้ดำรงชีวิตอยู่ได้ ถ้าเกิดต้องเข้าไปอยู่ในป่านานๆ แต่จริงๆ แล้วสิ่งของเหล่านี้ใครๆก็มีได้ครับ ไม่ได้แปลกอะไร แต่มันจะมีโถเงิน หรือที่เก็บเงินสดเป็นจำนวนมาก แต่อาจจะเป็นเพราะว่าแคมรอนน่าจะใช้วิธีในการขายยาเสพติด ถึงมีเงินสดเยอะขนาดนี้ จากนั้นตำรวจได้เดินออกไปดูที่โรงเก็บของหลังบ้านต่อครับ และสิ่งที่เจ้าหน้าที่กำลังตามหาอยู่นั้น ได้ไปอยู่ในกล่องสีเขียวๆนี้ นั่นก็คือปืนสั้น กระสุนปืนที่มีการโหลดเก็บไว้เพื่อเตรียมไว้ใช้งานอีกด้วย เสื้อผ้าสีดำ ผ้าพันคอสีน้ำเงิน กางเกงสีน้ำตาล มีด และที่สำคัญเลย รองเท้าแตะนั่นเองครับ ซึ่งมันจะเป็นอีกข้างหนึ่งที่ตำรวจพบใกล้ๆกับรางรถไฟ หลังจากที่นำปืนสั้น และกระสุนปืนไปตรวจสอบ มันเป็นรุ่นและยี่ห้อเดียวกันกับปลอกกระสุนปืนที่ถูกพบในที่เกิดเหตุอีกด้วยครับ ตำรวจใช้เวลาค้นหาอยู่พักใหญ่ จนพระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว และได้หลักฐานที่คิดว่ามันหนักแน่นมากพอ ที่จะจับแคมรอนไปฝากขังที่โรงพักก่อนได้ ในข้อหาปล้นชิงทรัพย์ ซึ่งแคมรอนเองหลังจากที่ตำรวจได้พูดไป เหมือนเขาฟังไม่ถนัดว่าเขาโดนข้อหาอะไรกันแน่ เขาคิดว่าเขาโดนข้อหาฆาตกรรมด้วยซ้ำแต่ตำรวจยังไม่ได้พูดอะไรมาก และได้นำตัวเขาไปส่งที่โรงพักช่วงประมาณ 4 ทุ่มครึ่งครับ ตำรวจได้พยายามสอบถามในหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ พยานที่เห็นว่าเขาไม่ได้ออกจากบ้านไปไหนเลย ช่วงประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสามตำรวจได้สอบถามภรรยาและพ่อของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้ ว่าเห็นแคมรอนอยู่ที่บ้านไหม ซึ่งทั้งพ่อและภรรยาต่างไม่มั่นใจทั้งคู่ครับ ว่าพวกเขาเห็นแคมรอนอยู่ที่บ้านหรือเปล่า พ่อบอกว่าช่วงนั้นเขากำลังนอนอยู่ ส่วนภรรยาบอกว่าเธออยู่ห้องนอนกับลูกกำลังสอนและเล่นกับลูกปกติ 2-3 ชั่วโมง แล้วไม่มั่นใจด้วยว่าเขากลับมาบ้านจริงหรือเปล่า แต่แคมรอนเองอ้างว่าช่วงประมาณบ่ายสองเขาอยู่ที่บ้าน และไม่ได้ออกไปไหนเลยหลังจากนั้น เขาเสริมอีกว่าภรรยาเป็นพยานให้เขาได้ ซึ่งเธอเป็นคนเห็นเขากลับมาบ้านจริงๆช่วงบ่ายสองเขาอยากให้ลองกลับไปถามภรรยาของเขาใหม่ก็ได้ แต่ตำรวจพูดตรงมากครับ ว่าเขากำลังโกหกอยู่ และให้พูดความจริงออกมา แต่เขาขอใช้ทนายมาช่วยในคดีนี้แทนครับ การสอบปากคำยังจบลง จากนั้นตำรวจได้ให้เขาถอดเสื้อออก และทำการขอตัวอย่าง DNA ของเขาไปตรวจสอบอีกที ส่วนตามร่างกายของเขาที่ตำรวจคาดว่าถ้าเป็นคนร้ายจริง มันจะต้องมีรอยขีดข่วนจากกิ่งไม้แน่นอน และมันก็เป็นอย่างที่เห็นนี้ครับ ไม่เพียงแค่นั้นตำรวจยังได้หลักฐานที่น่าสนใจเพิ่มมาอีกครับ จากเพื่อนบ้านแถวๆนั้นที่ได้ส่งคลิปวิดีโอมาให้ตำรวจดู ซึ่งในวันที่เกิดเหตุพวกเขาไม่มีใครอยู่บ้าน และออกไปพักร้อนด้วยกันหมด แต่พอกลับมาได้เห็นกับข่าวที่เกิดขึ้น จึงไปดูกล้องวงจรปิดเผื่อจะเห็นอะไรบ้าง คือมันจะมีรถคันสีขาวขับเข้าไปในซอยเรื่อยๆ เหมือนจะไปซื้อยาเสพติดจากใครสักคน และคาดว่าน่าจะเป็นโคเซ่ จากนั้นเขาได้เดินอ้อมไปอีกฝั่ง แล้วค่อยๆเดินไปหาญาติของโคเซ่ที่กำลังยืนเล่นโทรศัพท์อยู่ หลังจากนั้นจะเห็นได้ว่าเขาเล็งปืนไปที่กระจก แล้วก็ยิง ไม่นานเขารีบวิ่งหนีไปอย่างที่เห็นครับ เสื้อผ้าที่เห็นในคลิปนี้ คือเหมือนกันทุกอย่างกับที่พบในโรงเก็บของหลังบ้านเลยครับ หลักฐานที่ตำรวจมีตอนนี้ทำให้สามารถดำเนินคดีนี้ต่อได้อย่างง่ายดายครับ การทำงานอย่างหนักมันได้เห็นผลลัพธ์ที่คุ้มค่ากับการรอคอยแล้ว หลังจากเรื่องนี้ได้ไปถึงชั้นศาลและได้มีการตัดสินออกมาว่าแคมรอนมีความผิดจริงในคดีฆาตกรรม และจะต้องรับโทษนานถึง 50 ปีครับ หลังจากที่เรื่องนี้จบไป ทางญาติๆเองได้มีการจัดงานศพให้กับโคเซ่ เพื่อนๆของเขาญาติทั้งสนิทและไม่สนิทต่างมารวมตัวกันไว้อาลัย โดยแม่ของโคเซ่บอกว่า เธอไม่อยากให้ลูกหลานของตัวเองต้องมีอันเป็นไปก่อนเธอเลยจริงๆ เธอมักจะถามพระเจ้าเสมอ ว่าเธอขอเป็นคนที่จากไปก่อนได้ไหม เธอไม่อยากให้ใครต้องมาจากไปโดยที่ยังไม่ได้บอกลาอะไรกันเลย เธอเศร้าใจกับเรื่องนี้มากๆ อย่างไรก็ตาม เธอยังคงรู้สึกว่าลูกของตัวเองยังคงอยู่ข้างๆเธอตลอด เธอยังคงดูรูปภาพสมัยที่เขายังเด็กๆ และพูดกับรูปว่า เธอคิดถึงลูกเสมอ คนเราทุกวันนี้ดิ้นรนไขว่คว้าหาสิ่งที่ไม่มี และสุดท้ายทุกคนก็จะได้ในสิ่งเดียวกันคือ ไม่ได้อะไรเลย สุดท้ายนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ และสำหรับใครที่เพิ่งกดเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลื่นกระทบฝั่ง สวัสดีครับ